เนื้อหาส่วนนี้มาจากมังงะ Alien Space ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่น Honkai Impact มาก่อน แล้วเข้าใจว่าต้องอ่านเนื้อเรื่องตอนนี้ก่อนเพื่อไปเล่น Honkai Star Rail ขอบอกว่าเข้าใจผิดนะครับ ต่อให้ไม่ได้ดูเนื้อหาจากมังงะตอนนี้ก็ยังสามารถไปเริ่มเล่น Star Rail ได้อยู่ดี แถมมังงะตอนนี้ไม่ได้เป็นมิตรกับคนที่ไม่เคยเล่น Honkai Impact 3rd มาก่อนแม้แต่นิดเดียว เพราะต้องรู้จักตัวละครรองๆที่ไม่ได้เป็นตัวละครหลักถึง 3 ตัว นั่นคือเวลหยาง มุราตะฮิเมโกะ และ Void Archive มังงะตอนนี้จึงเหมาะกับคนที่ติดตามเรื่องราวใน Honkai Impact 3rd มาก่อนแล้ว เพราะเป็นการขยายความเข้าใจเรื่องจักรวาลของภาค Honkai Impact ให้เชื่อมโยงไปยังภาค Honkai Star Rail ผ่านตัวละครอย่างเวลหยาง มังงะตอนนี้จะเล่าแบบตัดสลับระหว่างปี 2005 เหตุการณ์หลัง Second Eruption 5 ปี กับปี 2029 ที่ยังไม่ confirm ว่าเป็นช่วงไหน แต่เชื่อว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากเนื้อหาในหมวดอโพอย่างแน่นอน ซึ่งผมจะไม่เล่าแบบตัดสลับไปมาตามในมังงะ แต่ผมจะเรียบเรียงใหม่แล้วเริ่มเล่าเหตุการณ์จากปี 2005 ก่อน แล้วค่อยไปปิดท้ายโดยเหตุการณ์ในปี 2029 ทุกท่านจะได้ไม่สับสนกัน เกริ่นมาขนาดนี้ก็ขอบอก requirement ที่ต้องการก่อนจะมารู้เนื้อหาในมังงะตอนนี้กันสักหน่อย เนื่องจากการดำเนินเรื่องในตอนนี้จะมีเวลหยางเป็นศูนย์กลาง จึงอยากแนะนำให้อ่านเนื้อเรื่องจากนิยาย Anti Entropy และมังงะ Second Eruption มาก่อน ซึ่ง 2 ตอนนี้ผมเล่าเรื่องจบใน channel ไปแล้ว ใครที่ยังไม่รู้เนื้อหาจาก 2 สื่อนี้ ก็สามารถกดตัว i ด้านขวาบน เพื่อไปนั่งฟังกันยาวๆก่อนได้เลย นอกจากนี้ก็สมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเล่นเนื้อหาใน A Post Honkai Odyssey หรือที่เรียกกันติดปากว่าโหมด Apo จนจบทั้ง 2 บทในตัวเกม Honkai Impact 3rd เพื่อให้รู้ถึงสถานะของ Void Archive กุญแจสวรรค์ลำดับที่ 1 ที่ออตโต้เคยเป็นเจ้าของ ซึ่งส่วนนี้จะไล่ให้ทุกคนไปเล่นกันก็คงใจร้ายไปหน่อย เอาเป็นว่าช่วงเล่าเนื้อหาในปี 2029 ผมจะพยายามสรุปเหตุการณ์คร่าวๆ จากในอโพให้เข้าใจเหตุการณ์เบื้องต้น แล้วค่อยไปเก็บรายละเอียดในอโพด้วยตัวเองก็ได้ครับ ปี 2005 ที่ฐานหลักของ Anti-Entropy ไอน์สไตน์กับเทสลากำลังคร่ำเครียดกับการตรวจสอบดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่ง เพราะมันมีแนวโน้มว่าจะโคจรมาชนกับโลก หลังจากผ่านการวิเคราะห์อย่างละเอียดถึงหลายชั่วโมง ด็อกเตอร์ทั้งสองก็ได้ข้อสรุปที่ตรงกันว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะเปลี่ยนวิถีโคจรไปชนกับดวงอาทิตย์ จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอีกต่อไป เทสลาจึงสั่งให้ลูกน้องคนสนิทอย่างไรเดนเรียวมะ เคลื่อนย้ายหุ่นรบอาราโตะรวมถึง missile Silver Bullet กลับมาจากนิวเม็กซิโก และห้ามไม่ให้มีใครเห็นการเคลื่อนไหวครั้งนี้เด็ดขาด ก่อนหน้านี้เทสลาได้สั่งการให้ standby อาวุธไว้ที่จุดนั้น เพื่อในกรณีที่ดาวเคราะห์น้อย มีแนวโน้มจะพุ่งชนโลกจริงๆ เธอจะได้สั่งยิง Silver Bullet ไปทำลายดาวเคราะห์น้อยดวงนั้นก่อน เทสลารู้ดีว่ามันยากมากที่จะยิงขีปนาวุธเข้าใส่ดาวเคราะห์น้อย ที่พุ่งเข้าชนโลกด้วยความเร็วสูง แต่ก็ตามหลักการของ Anti-Entropy ที่อย่างน้อยต้องได้ลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อรับมือกับวิกฤตการณ์ตรงหน้าซะก่อน ส่วนที่ให้หุ่นอาราโตะไปประจำการ ก็เผื่อกรณีที่ Silver Bullet ยิงพลาดเป้า ไอน์สไตน์ก็กะจะขอให้เวลหยาง ผู้นำของ Anti-Entropy เป็นคนขึ้นขับอาราโตะเพื่อทำลายดาวเคราะห์น้อยดวงนั้นด้วยตัวเอง กับอีกแค่ดาวเคราะห์น้อย จริงๆแล้วการจะทำลายมันคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ Herrscher ลำดับที่ 1 อย่างเวลนักทว่าตั้งแต่จบการต่อสู้ในสงครามฮงไกครั้งที่ 2 ถึงเวลาจะล่วงเลยมาแล้วถึง 5 ปี แต่เวลก็ยังไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงเต็มร้อยได้เหมือนเดิม เวลจึงยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายอยู่ เมื่อผลลัพธ์การคำนวณออกมาแบบนี้ ไอน์สไตน์จึงดีใจที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ต้องไปถึงมือของเวล เพราะเธออยากให้เวลได้พักผ่อนและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบ้าง เมื่อ 3 เดือนที่แล้วที่ฐานของ Anti Entropy เวลพยายามทดลองใช้พลัง Herrscher เพื่อจำลองกุญแจสวรรค์อย่าง Star of Eden ออกมา แต่ยังไม่ทันสร้างมันจนสมบูรณ์ เวลก็ออกอาการไอเป็นเลือด ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขาใช้พลังงานฮงไกมาเกินกว่าที่ร่างกายเขารับไหว ไอน์สไตน์จึงปรากฏตัวขึ้น และพยายามบอกให้เวลใจเย็นๆ และไม่ต้องฝืนตัวเอง เพราะจากการวิเคราะห์ข้อมูลการฝึกล่าสุดของเวล เธอก็ระบุได้ว่าตอนนี้พลังของเวลฟื้นฟูมาแค่ 65% เท่านั้น หลังจากเหตุการณ์ใน Second Eruption Core Herrscher ของเวลก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ไอน์สไตน์กับเทสลาช่วยกันฟื้นฟู core ของเวลขึ้นมาได้ ส่วนเวลที่ถ่ายโอนจิตสำนึกของเขาเข้าไปอยู่ใน core ก็พัฒนาความเข้าใจในความสามารถของ Herrscher แห่งเหตุผล มาจากการต่อสู้กับซีรินทำให้เขาสามารถสร้างร่างกายของตัวเองจากพลังของ Herrscher แห่งเหตุผลได้ เพียงแต่ร่างที่สร้างจากพลัง Herrscher ของเขายังไม่สมบูรณ์ เวลจึงต้องเสียเวลาถึง 5 ปีกว่าจะฟื้นฟูพลังของเขามาได้เกินครึ่ง ไอน์สไตน์พยายามแนะนำให้เวลค่อยๆเป็นค่อยๆไป และเริ่มจากการทำกายภาพ เพื่อให้ใช้ร่างกายได้คล่องก่อนจะดีกว่า แต่เวลก็ยังเป็นกังวล เพราะการที่เขาฟื้นตัวช้าทำให้ไอน์สไตน์กับเทสลาต้องช่วยดูแลแอนไทเอนโทรปีแทนเขา โชคดีที่หลังจบสงครามฮงไกครั้งที่ 2 ทางชิกซอลก็เสียหายหนักเหมือนกัน ออโต้เลยไม่คิดจะสร้างเรื่องเพิ่ม ต่างฝ่ายเลยต่างมีเวลาพักหายใจ เพื่อฟื้นฟูความเสียหายจากสงคราม งานของไอน์สไตน์กับเทสลาจึงไม่ได้หนักมากนัก ไอน์สไตน์พยายามปลอบเวลว่าพวกเธอไม่เป็นไร จากนี้ไปเธอกับเทสลาจะช่วยกันประคับประคองแอนไทเอนโทรปีให้ก้าวต่อไปเอง ตอนนี้พวกเธอแค่อยากให้เวลโฟกัสไปที่การฟื้นตัวและไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องทางนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าหนูโยฮาคิมหยางตัวน้อยได้แบกรับชื่อเวลและพยายามอย่างหนักเพื่อทุกคนมาตลอดหลายสิบปี ไอน์สไตน์จึงอยากให้เวลใช้โอกาสนี้ในการพักผ่อนบ้าง เวลจึงรับฟังคำแนะนำของไอน์สไตน์และถือโอกาสนี้ทำตามความฝันของเขาดู เวลได้กลายเป็นอาจารย์มหาลัยในสถาบันแคลเทคที่สอนในหลักสูตรวิศวกรรมอวกาศ ซึ่งหนึ่งในนักเรียนในคลาสของเขาก็คือมุราตะฮิเมโกะ หลังจบคลาสเวลก็ได้รับการติดต่อจากไอน์สไตน์เรื่องที่ดาวเคราะห์น้อยจะไม่โคจรมาชนโลกแล้ว เวลจึงสบายใจและอัปเดตกับไอน์สไตน์เช่นกัน ว่าการสอนของเขาราบรื่นดี จริงๆ แล้วศาสตราจารย์ที่ต้องเป็นคนสอนในคลาสก็คือไอน์สไตน์แต่ว่าไอน์สไตน์ใช้เส้นสายแต่งตั้งเวลเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ และให้มาสอนแทนเธอนั่นเอง ซึ่งก็ต้องขอบคุณไอน์สไตน์ที่สั่งสอนเวลมาตั้งแต่เด็ก เขาเลยกลายเป็นอาจารย์ที่ส่งมอบความรู้ให้คนรุ่นใหม่ได้ดีไม่แพ้ไอน์สไตน์เลยทีเดียว หลังจากวางสายจากไอน์สไตน์เวลก็บังเอิญสวนกับฮิเมโกะที่กำลังรีบวิ่งออกจากมหาลัยไปอย่างร้อนรน จนทำบัตรนักศึกษาของเธอตกเอาไว้ เวลที่เห็นจึงเก็บบัตรนักศึกษาของฮิเมโกะขึ้นมา และด้วยความที่เวลเป็นคนความจำดีอยู่แล้ว เขาจึงจำได้ทันทีว่าฮิเมโกะเป็นนักเรียนในคลาสของเขานั่นเอง หลังจากไอน์สไตน์โทรอัปเดตกับเวลเสร็จ เทสลาก็รีบเข้าประชุมด่วนกับไอน์สไตน์ทันที เพราะเธอได้รับข้อความมาจากชิกซอว์เรื่องดาวเคราะห์น้อย ที่เธอเพิ่งวิเคราะห์ไปว่าจะไปชนกับดวงอาทิตย์ ก่อนหน้านี้ออตโต้เสนอว่าชิกซอว์จะช่วยวิเคราะห์เรื่องดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ให้ เพื่อกระชับความสัมพันธ์หลังเกิดเหตุการณ์สงครามฮงไกครั้งที่ 2 ซึ่งผลลัพธ์จากการวิเคราะห์ที่เทสลาเพิ่งได้มา ก็ไม่แตกต่างจากที่พวกเธอเพิ่งวิเคราะห์ไปว่ามันจะไปชนกับดวงอาทิตย์แน่นอน แต่ที่เทสลาตกใจก็คือในไฟล์การวิเคราะห์เส้นทางที่มาจากชิกซอว์มันมีรายละเอียดของดาวเทียมที่พวกเธอไม่เคยตรวจพบมาก่อนอยู่ด้วย ซึ่งในชุดข้อมูลที่แนบมากับข้อความมาระบุว่าดาวเทียมดวงนี้คือกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 ทันใดนั้นภายในชุดข้อมูลก็ปรากฏเป็นวิดีโอจากนักวิทยาศาสตร์ของชิกซอว์เขาใช้วิธียุ่งยากอย่างการแนบข้อมูลลับพวกนี้มากับการส่งข้อความรายงานวิถีของดาวเคราะห์น้อย เพราะต้องการติดต่อหาแอนไทเอนโทรปีโดยที่ไม่ให้ออโต้รู้ นักวิทยาศาสตร์อย่างชิกซอว์แจ้งว่าออโต้ปิดบังการมีอยู่ของกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 มาตลอด และตั้งใจจะใช้มันเพื่อจู่โจมใส่แอนไทเอนโทรปีในเร็วๆนี้ ตัวเขามองว่าการโจมตีครั้งนี้จะสร้างความเสียหายให้มนุษยชาติมากกว่าที่ควรจะเป็น เขาเลยเสนอว่าจะให้ข้อมูลของกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 โดยแลกกับการที่แอนไทเอนโทรปีจะต้องช่วยลี้ภัยเขาให้ออกมาจากชิกซอว์ได้อย่างปลอดภัย และไปอยู่ในความคุ้มครองของแอนไทเอนโทรปีเพราะถ้าเขาให้ข้อมูลส่วนนี้ไปละก็ออโต้จะต้องไม่เก็บเขาไว้อย่างแน่นอน ไอน์สไตน์ที่ได้เห็นข้อความก็ตั้งใจจะติดต่อกลับเพื่อนัดพบกับนักวิทยาศาสตร์คนนี้ และตรวจสอบเจตนาที่แท้จริงของเขาก่อน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่ติดต่อพวกเธอมา มีชื่อว่ามุราตะริวสุเกะ ในขณะเดียวกันริวสุเกะก็กำลังอ่านข่าวเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเอเลี่ยนในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แต่เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เพราะข้างกายเขาก็มีสิ่งมีชีวิตขนฟูตัวน้อยอยู่กับเขาด้วย ในประวัติศาสตร์ปี 1947 เหตุการณ์ที่รอสเวลล์ประเทศอเมริกาเมืองนิวเม็กซิโกพบว่ามียาน UFO ของเอเลี่ยนโดนยิงตก และสามารถจับตัวสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนยานได้ แต่เจ้าขนฟูมองว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องปาหี เพราะยานอวกาศที่บินข้ามอวกาศได้ จะโดนเทคโนโลยีล้าหลังของมนุษย์ยิงตกได้ยังไง ความเป็นไปได้ที่มีมากที่สุด ก็คือยานลำนั้นโดนชิกซอว์ไม่ก็แอนไทเอนโทรปียิงตก แต่ปี 1947 แฮเชอร์ลำดับที่ 1 ยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำแอนไทเอนโทรปีเลยยังไม่ได้ก่อตั้งขึ้นมา ออตโต้ในช่วงเวลานั้นก็ไม่ได้ให้ความสนใจในประเทศอเมริกาแม้แต่นิดเดียว ต่อให้รูสเกะอ่านรายละเอียดเหตุการณ์นั้นยังไง ก็ไม่มีทางคืบหน้าเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจเรื่องเอเลี่ยนอย่างแน่นอน เจ้าขนฟูจึงบอกให้ริวสุเกะทำตามข้อตกลงที่คุยกับมันไว้ แล้วมันจะช่วยเล่าเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ของมัน เรื่องราวของเอเลี่ยนจริงๆ ให้กับริวสุเกะฟัง แต่ถ้าอยากรู้เรื่องราวของ waifu สุดน่า love ก็ต้องหามาครอบครองให้ได้ก่อนเป็นลำดับแรก แต่เพชรในคลังมีน้อยเกินทน ครั้นจะเติมเองโหราคาหนักหน่วงแสบกระเป๋าตังค์เหลือเกิน ผมขอแนะนำนี่เลย YADA Game Center ร้านรับเติมเกมในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง จะเติมเพชรหรือเติม B-Chip เพื่อกด Battle Pass ในราคาประหยัดก็ได้ ราคาประหยัด เติมไว ปลอดภัยแน่นอน 100%ทางร้านเครดิตแน่น หายห่วงเรื่อง refund ตู้ใหม่เรียงรายกันมาแบบดุดันไม่เกรงใจใครขนาดนี้ ถ้าเปิดจนเพชรหมด แล้วยังไม่ได้รับ waifu ในดวงใจมาครอบครอง ลองเติมผ่านยาดา ประหยัดกว่าเติมเองเยอะ เติมหลายแพ็คได้ส่วนลดอีกต่างหาก ถึงจะเกลือหลังเที่ยงคืนก็ไม่ต้องกังวล เพราะทางร้านเปิด 24 ชั่วโมง ป้องกันอาการเซียนกาชาได้ดียิ่งนัก ถ้าคิดจะเติม คิดถึง YADA Game Center เลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน ในวันที่มุราตะฮิเมโกะเพิ่งเสร็จจากพิธีจบการศึกษาและกำลังกลับบ้าน เธอพบว่าริวสุเกะได้มารอเจอฮิเมโกะอยู่แล้ว ปกติริวสุเกะทำงานอยู่ฝั่งยุโรป แถมยังงานยุ่งมาก ฮิเมโกะเลยคิดว่าพ่อของเธอน่าจะไม่ได้มาหาเธอ แต่ริวสุเกะแย้งทันทีว่านี่เป็นงานสำคัญของฮิเมโกะ เพราะว่าฮิเมโกะอุตส่าห์ได้รับเกียรตินิยมพิเศษ ที่จะมอบให้ผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นจนหาได้ยากเท่านั้น ริวสุเกะเลยไม่อยากพลาดโอกาสที่จะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับลูกสาว แต่ริวสุเกะเพิ่งจะเห็นเมลที่ฮิเมโกะแจ้งเรื่องพิธีจบการศึกษาเมื่อวาน เขาก็เลยมาช้าไปหน่อย ริวสุเกะชื่นชมลูกสาวคนเก่งของเขาทันที เพราะรายงานของฮิเมโกะได้รับการพูดถึงในงานประชุมระดับนานาชาติก่อนเธอจะเรียนจบด้วยซ้ำโปรไฟล์ระดับนี้ไม่ว่ามหาลัยแห่งไหนในโลกก็อาแขนต้อนรับฮิเมโกะกันทั้งนั้น ริวสุเกะเลยเสนอให้ฮิเมโกะไปเรียนต่อระดับมหาลัยที่ยุโรป เพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้เวลาครอบครัวร่วมกันให้มากขึ้น ตั้งแต่แม่ของฮิเมโกะเสียไป เธอก็ต้องใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวมาตลอด เพราะริวสุเกะไม่สามารถละจากงานของเขาที่ยุโรปมาได้เลย นั่นทำให้เขารู้สึกผิดต่อฮิเมโกะมาตลอด แต่ฮิเมโกะก็เข้าใจพ่อของเธอดี เธอรู้ว่างานที่ริวสุเกะทำนั้นสำคัญมาก เธอจึงไม่ได้นึกเสียใจอะไรที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับพ่อ อีกอย่างฮิเมโกะก็ตัดสินใจอนาคตของตัวเองเอาไว้แล้ว ว่าเธออยากไปเรียนต่อที่แคลเทค เธอเองก็คิดว่าการได้ใช้ชีวิตร่วมกับพ่อก็น่าสนุกดี แต่ที่มหาลัยแคลเทคมีเอกที่เธอสนใจมากๆอยู่ นั่นคือวิชาวิศวกรรมอวกาศและดาราพลวัตถือเป็นวิชาแห่งอนาคตสำหรับฮิเมโกะ เพราะความฝันของเธอคือการได้ออกไปสำรวจอวกาศอันกว้างใหญ่ ถึงฮิเมโกะจะอยากอยู่กับพ่อ แต่ที่ยุโรปไม่ได้มีหลักสูตรด้านนี้เลย มหาลัยแคลเทคจึงเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการศึกษาด้านอวกาศ ฮิเมโกะจึงอยากจะทำตามที่ริวสุเกะเคยสั่งสอนเธอไว้ ว่าคนตระกูลมุราตะจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อทำให้ความฝันได้กลายเป็นความจริง ฮิเมโกะจึงมาเข้าเรียนที่แคลเทคและจดจ่อกับคาบเรียนของเธออย่างเต็มที่ ตั้งแต่เริ่มเรียนที่แคลเทค ฮิเมโกะยิ่งมั่นใจว่าเธอคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ สถาบันเพียบพร้อมทั้งองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้การศึกษาของฮิเมโกะเป็นไปได้อย่างราบรื่น นอกจากสถาบันจะเพียบพร้อม ผู้คนที่อยู่ที่นี่ต่างก็เก่งกาจกันทั้งนั้น ทั้งนักศึกษาที่มีเป้าหมายที่ต้องการจะไขว่คว้า รวมถึงอาจารย์อย่างเวลก็เช่นกัน ทั้งที่ยังดูหนุ่ม แต่กลับได้เป็นถึงรองศาสตราจารย์แล้ว เส้นทางที่จะได้เลื่อนขั้นเป็นศาสตราจารย์จึงดูเปิดกว้างสุดๆ ทว่าตอนนั้นเองฮิเมโกะก็ได้รับข้อความจากคนรู้จักที่แนบภาพปริศนามา ซึ่งในภาพนั้นตั้งคำถามว่าสิ่งที่อยู่ในภาพได้ปรากฏขึ้นที่นิวเม็กซิโก ซึ่งดูแล้วมันอาจจะเป็นเอเลี่ยนก็เป็นได้ หลังจากหมดคาบเรียนฮิเมโกะจึงรีบเดินทางออกจากมหาลัยในทันที กลับมาที่ปัจจุบันฮิเมโกะเดินทางไปถึงสนามบิน LA เพื่อซื้อตั๋วเดินทางไปยังนิวเม็กซิโก แต่เมื่อพนักงานขอบัตรประจำตัวของฮิเมโกะเพื่อยืนยันตัวตน เธอกลับหามันไม่เจอ โชคดีที่เวลตามเอาบัตรประจำตัวของฮิเมโกะมาคืนพอดี เวลชี้แจงว่าเขาเก็บบัตรของฮิเมโกะได้ แต่ฮิเมโกะซิ่งออกมาจากมหาลัยไวมาก เขาเลยคืนตรงนั้นไม่ทัน สุดท้ายเขาเลยต้องไล่ตามฮิเมโกะจนมาถึงสนามบิน ฮิเมโกะเลยต้องออกปากขอโทษเวล และอธิบายกับเวลว่าเธอจำเป็นต้องรีบเดินทางไปยังนิวเม็กซิโกให้เร็วที่สุด พอเวลออกท่าทางสงสัยฮิเมโกะเลยเอาข้อความที่เธอได้รับมาให้กับเวลดู เธอได้ข้อมูลมาจากโลกออนไลน์ว่ามีคนพบเห็นเอเลี่ยนอยู่ที่นิวเม็กซิโก พร้อมทั้งถ่ายรูปและระบุพิกัดชัดเจนมาด้วยฮิเมโกะที่มีเป้าหมายในการเดินทางออกจากโลกเพื่อสำรวจอวกาศอยู่แล้ว จึงสนใจในข่าวเอเลี่ยนนี้เป็นอย่างมาก เมื่อเห็นโอกาสที่จะได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆฮิเมโกะจึงไม่ลังเลที่จะเดินทางไปตรวจสอบด้วยตัวเอง ทั้งรูปภาพและสถานที่ทำให้เวลเกิดข้องใจขึ้นมา เวลเลยขอดูรูปภาพที่ฮิเมโกะได้รับมาให้ชัดๆ เมื่อได้เห็นภาพ เวลก็ยิ่งมั่นใจว่าไอ้ที่อยู่ในรูปนั่นมันไม่ใช่เอเลี่ยน 100% เพราะดูยังไงมันก็คือหุ่นยนต์อาราฮาโตะที่ก่อนหน้านี้เทสลาสั่งให้เอาไปประจำการไว้ที่นิวเม็กซิโกเพื่อรอดูท่าทีของดาวเคราะห์น้อยที่อาจจะพุ่งชนโลกนั่นเอง แต่เวลไม่สามารถอธิบายไปตามตรงได้ เพราะหุ่นยนต์ตัวนี้ถือเป็นความลับสุดยอดของแอนไทโทรพีเวลเลยไม่สามารถหยุดยั้งความอยากรู้อยากเห็นของฮิเมโกะจนต้องปล่อยให้เธอขึ้นเครื่องไปทว่าเวลก็ไม่อยากปล่อยไปแบบนี้ เวลรีบติดต่อเทสลาทันทีเพื่อเช็คสถานะปัจจุบันของเทสลาซึ่งเทสลาก็กำลังอยู่ระหว่างการขนย้ายหุ่นอาราโตะกลับจากนิวเม็กซิโกพอดี เธอเลยถือโอกาสเล่าให้เวลฟังว่าวันก่อนมีพวกคลั่ง UFO มาป้วนเปี้ยนใกล้ๆอาราโตะเธอเลยจับยัดเครื่องลบความทรงจำของเธอไปเรียบร้อย เวลเลยแจ้งว่าคนพวกนั้นอัพรูปลงเน็ตไปแล้ว จนทำให้ลูกศิษย์ของเขากำลังตามรอยไปในไม่ช้า เทสลาเลยบอกให้เวลไม่ต้องกังวล เพราะตอนนี้ลูกน้องมือดีอย่างไรเดนเรียวมะก็อยู่กับเธอด้วย ถ้าฮิเมโกะมาถึงก็แค่ให้เรียวมะกับลูกน้องไปจับตัวฮิเมโกะมาให้เธอ แล้วเดี๋ยวเทสลาจะช่วยลบความทรงจำและจับส่งกลับบ้านให้เอง แต่เรียวมะค่อนข้างเป็นกังวลกับกระบวนการลบความทรงจำของเทสลา เพราะพวกคลั่ง UFO ที่โดนจับลบความทรงจำไปเมื่อวาน เอาแต่นอนละเมอตัวสั่นจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้สติเลยด้วยซ้ำ เทสลาเลยแย้งออกมาว่าอาการนี้มันเป็นผลข้างเคียงจากการลบความทรงจำที่เธอคาดการไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว พวกที่โดนลบความทรงจำจะนอนตัวสั่นแบบนั้นไปอีกสัก 5 วัน หรืออย่างมากก็สัก 10 วันนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นก็จะตื่นมาแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอง พอเวลได้ยินแบบนี้ก็เกิดเป็นห่วงขึ้นมา เพราะถ้าคนของเขาเป็นสาเหตุให้นักเรียนในคลาสต้องนอนสมเสียเวลาเข้าเรียนไปกว่า 10 วัน คงไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ เวลเลยแจ้งกับเทสลาว่าเขาจะหาวิธีจัดการเรื่องนี้ และทำให้ฮิเมโกะไม่ได้ไปเห็นอาราฮาโตะเอง ฮิเมโกะจะได้ไม่ต้องไปเจอกับการลบความทรงจำสุดโหดของเทสลา เวลจัดแจงซื้อตั๋วและขึ้นเครื่องบิน flight เดียวกับฮิเมโกะทันที ฮิเมโกะจึงเข้าใจว่าเวลน่าจะให้ความสนใจเรื่องความจริงของเอเลี่ยนตัวนี้เหมือนกับเธอ หลังจากเครื่องบิน take off แล้ว เวลก็ขอดูรูปภาพเอเลี่ยนที่อยู่ในโทรศัพท์ของฮิเมโกะอีกครั้ง ซึ่งฮิเมโกะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะให้เวลดู เพราะเธอเข้าใจว่าเวลสนใจในเบาะแสของเอเลี่ยนตัวนี้จนต้องตามเธอขึ้นเครื่องมาด้วย แต่เวลก็พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ แค่รู้สึกสงสัยอะไรนิดหน่อย เวลเปิดดูรูปภาพในโทรศัพท์ของฮิเมโกะไปพลาง และถามฮิเมโกะไปพลาง ว่าหลังจากไปถึงนิวเม็กซิโกแล้วฮิเมโกะคิดจะหาเจ้าเอเลี่ยนในภาพนี้ยังไง เพราะนิวเม็กซิโกก็ไม่ใช่เล็กๆ จะไปเดินหามันก็คงไกลอยู่ ฮิเมโกะเลยชี้แจงว่าในรูปภาพนั้นมีพิกัดที่ถูกระบุเอาไว้เป็นตัวเลขอยู่ด้วย แค่เดินทางไปตามพิกัดนั้นก็จะถึงจุดหมายในรูปภาพนั้นได้ไม่ยากเลย เวลรู้แบบนี้ก็แอบใช้พลังแฮชเชอร์แห่งเหตุผลแทรกแซงข้อมูลการแสดงผลในโทรศัพท์ของฮิเมโกะและเปลี่ยนตัวเลขพิกัดที่แสดงอยู่ในรูปภาพให้เป็นพิกัดหลอกที่เขาวางแผนเอาไว้ หลังลงจากเครื่องทั้งสองก็มุ่งหน้าไปยังพิกัดหลอกที่เวลวางแผนไว้ทันที ทั้งคู่เดินทางไปยังเมืองซันตาเฟ่เมืองหลักของนิวเม็กซิโกที่ดูยังไงก็มีคนเดินพลุกพล่านจนไม่น่าใช่จุดที่เอเลี่ยนจะปรากฏตัวแม้แต่น้อยฮิเมโกะพยายามเช็คพิกัดยังไงก็พบว่าเธอมาตรงตามพิกัดที่ระบุในรูปภาพแล้ว แต่ฮิเมโกะก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอคิดว่าตัว GPS ที่ระบุตำแหน่งตอนถ่ายภาพอาจจะขัดข้องก็เป็นได้ เธอจึงคิดจะขยายพื้นที่และออกไปตรวจสอบแถบชานเมืองด้วยทว่าเวลก็เบรกเอาไว้ก่อนและชี้ไปทางโปสเตอร์หนังใหม่ของโรงภาพยนตร์ที่นั่น โปสเตอร์นั้นเป็นรูปภาพของหุ่นยนต์อาราฮาโตะนั่นเอง เวลอธิบายว่าในภาพนั้นคือหุ่นยนต์นินจาอาราฮาโตะที่กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในอีก 2 เดือน โรงภาพยนตร์ก็เลยทยอยแปะโปสเตอร์โปรโมทกันแล้ว เวลจึงตั้งข้อสงสัยไปว่าคนที่ลงรูปนี้คงมาเห็นโปสเตอร์ที่เพิ่งแปะไปตอนกลางคืนทำให้มองเห็นไม่ชัดก็เลยเกิดความเข้าใจผิดขึ้นมามากกว่า ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วฮิเมโกะก็พยายามเทียบรูปภาพในโทรศัพท์ของเธอกับรูปบนโปสเตอร์ และก็มองว่ามันคล้ายกันจริงๆ รวมถึงข้อสงสัยที่เวลพูดมามันก็ดู make sense ดี เธอเลยผิดหวังจนคอตก เพราะสุดท้ายเธอดันเดินทางมาเสียเปล่าซะได้ เธอเชื่อว่าแหล่งข้อมูลของเธอเป็นคนที่น่าเชื่อถือมาก เพราะเขาเคยเขียนบทความเชิงวิชาการเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก เธอเลยกล้าออกเดินทางมาโดยไม่ลังเล พอเห็นสีหน้าผิดหวังของฮิเมโกะก็ทำเอาเวลรู้สึกผิดไปเหมือนกัน แต่เขาก็เชื่อว่าการให้ฮิเมโกะรู้สึกผิดหวังก็ยังดีกว่าการปล่อยให้ฮิเมโกะไปโดนเทสลาลบความทรงจำอย่างแน่นอน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเวลรู้สึกขอบคุณเรียวมะมากที่ช่วยดำเนินการตามแผนของเขาอย่างรวดเร็วฉับไวขนาดนี้ เพราะไอ้เจ้าหนังอาราฮาโตะไม่ได้จะมีฉายจริงๆ เวลวางแผนกุเรื่องทั้งหมดมาหลอกฮิเมโกะตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องแล้ว และสั่งการให้เรียวมะรีบจัดทำโปสเตอร์มาติดตั้งที่โรงภาพยนตร์ก่อนที่พวกเวลจะเดินทางมาถึงนิวเม็กซิโก ซึ่งเรียวมะก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นอย่างฉิวเฉียดเลยทีเดียว เมื่อรู้ว่ามาเสียเที่ยวฮิเมโกะก็ขอโทษขอโพยเวลทันทีที่เธอไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อน จนทำให้เวลต้องมาเสียเที่ยวกับเธอด้วย เวลก็พยายามจะแย้งว่าเขาไม่ได้รู้สึกไม่ดีจนฮิเมโกะต้องมาขอโทษเขาเลย แต่ฮิเมโกะก็ยังเชื่ออยู่ว่าเวลเป็นคนที่คลั่งเอเลี่ยนตัวยง ถึงขนาดซื้อตั๋วเครื่องบินมาดูเอเลี่ยนกับตา เพียงเพราะเห็นรูปภาพแค่รูปเดียว เวลคงต้องรู้สึกแย่ที่อดเห็นเอเลี่ยนตัวเป็นๆยิ่งกว่าเธออย่างแน่นอน เวลจึงยืนกรานอีกครั้งว่าเขาไม่ได้สนใจเอเลี่ยนแม้แต่นิดเดียว นั่นทำให้ฮิเมโกะสงสัยว่าถ้าเวลไม่ได้สนใจเอเลี่ยนเหมือนกับเธอ แล้วเวลจะลงทุนตามเธอมาที่นิวเม็กซิโกทำไม ซึ่งคำตอบที่ฮิเมโกะคิดได้ก็มีเพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือเวล อุตส่าห์ลงทุนตามมา เพราะว่าเวลเป็นห่วงเธอ ข้อสรุปของฮิเมโกะก็ทำเอาเวลช็อกตาตั้ง เพราะมันจะกลายเป็นความเข้าใจผิดที่ส่งผลต่ออาชีพอาจารย์ของเขาอย่างแน่นอน เวลเลยต้องแก้ต่างไป ว่าเขาเองก็สนใจพวกสิ่งมีชีวิตนอกโลกเหมือนกัน ที่ตามฮิเมโกะมาก็เพราะอยากเห็นเอเลี่ยนกับตาตัวเองจริงๆนั่นแหละ แต่กลายเป็นว่าเวลเสียเหลี่ยมฮิเมโกะเพราะฮิเมโกะชงไปแบบนั้น เพื่อล่อให้เวลออกปากยอมรับว่าตัวเขาก็สนใจเอเลี่ยนเหมือนกัน เธอเชื่อว่าเวลแค่ปากแข็งเพราะกลัวว่าจะถูกมองเป็นคนแปลกๆที่เชื่อว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริง ตั้งแต่เข้ามหาลัยฮิเมโกะก็พยายามหาคนที่สนใจสิ่งมีชีวิตนอกโลกเหมือนกับเธอ ฮิเมโกะตั้งชมรมวิจัยอารยธรรมจากต่างดาวในมหาลัยไปแล้วด้วยซ้ำแต่ก็ไม่มีใครมาเข้าร่วมเลย เธอเลยคิดไปแล้วว่าคนอื่นๆคงเลิกเชื่อเรื่องเอเลี่ยนกันหมดแล้ว การที่เวลออกปากพูดเองว่าเขาสนใจเอเลี่ยนเหมือนกันทำให้ฮิเมโกะดีใจมาก ฮิเมโกะเลยคะยั้นคะยอให้เวลมาเป็นที่ปรึกษาให้กับชมรมของเธอ ซึ่งน้องนางก็ไม่รอให้เวลปฏิเสธด้วยซ้ำฮิเมโกะจัดแจงวางอีเวนต์ล่วงหน้าทันที ว่าเธอจะจัดทริปไปสังเกตการดาวเคราะห์น้อย ที่จะโคจรผ่านโลกไปจนถึงดวงอาทิตย์ ซึ่งเวลจะต้องไปกับเธอในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมด้วย ในขณะเดียวกันมุรตะริวสุเกะก็กำลังจับจ้องไปยังจอมอนิเตอร์ ที่แสดงภาพของกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 เดิมทีริวสุเกะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย กระทั่งเมื่อ 5 ปีก่อนหลังเกิด Second Eruption เขาได้รับคำเชิญโดยตรงจากออตโต้ให้มาเป็นหัวหน้าสถาบันวิจัย เพื่อทำงานลับสุดยอดให้กับออตโต้ ออตโต้เสนอให้ริวสุเกะมาดูแลการซ่อมแซม และฟื้นฟูกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 ที่เขาค้นพบจากข้อมูลใน shelter หลบภัยของอารยธรรมยุคก่อน ข้อเสนอที่จะทำให้ได้คลุกคลีกับเทคโนโลยีจากอารยธรรมยุคก่อนที่เหนือความเข้าใจของยุคปัจจุบัน ดึงดูดให้ริวสุเกะตอบรับข้อเสนอของออตโต้เขาจึงต้องจากครอบครัวในประเทศญี่ปุ่นมาทำงานที่สาขาหลักของชิกซอที่ออสเตรีย เดิมทีกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 ถูกสร้างขึ้นเพื่อฟื้นฟูโลก หลังจากที่โลกถูกทำลายโดยแฮชเชอร์แห่งจุดจบ บันทึกที่ชิกซอรวบรวมได้จาก shelter หลบภัยหลายแห่ง ได้ระบุเอาไว้ว่ากุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องมาตลอด 50,000 ปี เพื่อฟื้นฟูชั้นบรรยากาศ ผืนดิน และท้องทะเล จากการปนเปื้อนของพลังงานฮงไก หลังจากฟื้นฟูระบบนิเวศของโลกจนเสร็จ พลังงานของมันก็หมดลง แล้วลอยเคว้งอยู่บนอวกาศมาตลอด เมื่อชิกซอรู้ถึงการมีอยู่ของมัน จึงต้องการนำมันมาใช้ เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศของทุ่งไซบีเรีย เพราะว่าออตโต้เป็นคนสั่งยิงขีปนาวุธฮงไกไประเบิดพื้นที่แถบนั้น จนเต็มไปด้วยการปนเปื้อนของพลังงานฮงไกริวสุเกะใช้เวลาหลายปี เพื่อซ่อมแซมจนใช้งานมันได้ และทำการฟื้นฟูทุ่งไซบีเรียมาตลอดหลายเดือน ออตโต้ได้เข้ามารายงานผลลัพธ์จากการทำงานของริวสุเกะว่าเขาส่งทีมวอลคิเรียไปตรวจสอบที่ทุ่งไซบีเรียแล้วพบว่าความเข้มข้นของพลังงานฮงไกลดลงจนเกือบหมด รวมถึงระบบนิเวศก็เริ่มกลับมาปกติแล้ว ออตโต้จึงชื่นชมในความพยายามของริวสุเกะ ริวสุเกะจึงเสนอกับออตโต้ว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว ก็ควรพักการใช้งานกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 4 บ้าง เพราะเขาแค่ซ่อมแซมให้มันพอใช้งานได้ก่อน มันจึงยังไม่สมบูรณ์ และตอนนี้มันผ่านการทำงานอย่างต่อเนื่องมาถึง 6 เดือนแล้วริวสุเกะจึงเชื่อว่าควรจะพักซ่อมบำรุงมันก่อนเพื่อการใช้งานระยะยาว และไหนๆก็ต้องพักการใช้งานกุญแจสวรรค์แล้วริวสุเกะเลยจะขอลาพักผ่อนเช่นกัน เขาอยากไปที่อเมริกาเพื่อไปหาลูกสาวที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี แต่ด้วยความที่อเมริกาถือเป็นถิ่นของ Anti-Entropy ทำให้ออตโต้เกิดความเคลือบแคลงใจในคำขอลาพักผ่อนของริวสุเกะ ออตโต้จึงใช้งาน Void Archive ของเขาเพื่อจำลองกุญแจสวรรค์ลำดับที่ 8 ขนนกเฟงห่วง และใช้มันแทรกแซงจิตใจของริวสุเกะให้พูดแต่ความจริงเท่านั้น ออตโต้ตั้งคำถามว่าริวสุเกะแค่จะกลับไปพบครอบครัวไม่ได้มีแผนการอื่นซ่อนไว้อยู่ใช่หรือเปล่า ซึ่งริวสุเกะก็ยืนยันว่าเขาแค่ต้องการพักผ่อนเพื่อไปพบลูกสาวเท่านั้น เมื่อใช้พลังของขนนกเพื่อ confirm เป้าหมายของริวสุเกะแล้ว ออตโต้จึงเชื่อว่าริวสุเกะไม่ได้โกหกเขา ออตโต้เลยอนุมัติคำขอลาพักผ่อนของริวสุเกะและเตือนให้ริวสุเกะระวังอย่าไปอยู่ในพื้นที่ของ Anti-Entropy ก็พอ ออตโต้จากไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วพลังขนนกของเขาไม่ได้มีผลกับริวสุเกะเลย เพราะเจ้ามนุษย์ต่างดาวขนฟูเพื่อนของริวสุเกะจับขนนกกินเข้าไปเรียบร้อยแล้ว